เอาละค่ะ เรามาตามติดบันทึกการเดินทางของ Bjorn Yandel กันต่อเลยนะคะ
ครับผม
คราวนี้เขาเข้ามาถึงใจกลาง Karnon แล้ว เมืองหลวงที่แบบกำลังวุ่นวายสุดๆเพราะสงคราม
ใช่ครับ คือสภาพเมืองตอนนั้นนี่ แทบดูไม่ได้เลย ถนนหนทางก็พังหมดเพราะขนอาวุธยุทโธปกรณ์กันตลอด
แต่พอเขาไปถึงเขต 5 มันกลับไม่เหมือนที่คิดไว้หรอคะ
อ่ะฮะ เขต 5 นี่กลายเป็นว่ายังค่อนข้างสงบนะ เพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลย มีฐานทัพ มีระบบส่งกำลังบำรุง คือยังไงก็ต้องรักษาไว้ให้ได้
อืม แต่เขาก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเขตอื่น
ใช่ครับ ได้ยินว่าเขต 4 เนี่ยแหละ คือสมรภูมิหลักเลย กองทัพใหญ่ของโนอาร์กอยู่นั่น
ๆ แล้วก็มีผู้นำ Orculis ด้วย
แม่นแล้วครับ ริคาโด ลูเชนปราก คุมทัพเองเลยที่เขต 4 ส่วนเขต 8 นี่ก็อันตรายไม่แพ้กัน
เขต 8 นี่มีใครบ้างนะคะ
โห กลุ่มกบฏยึดอยู่ แล้วก็มีแกนนำตัวเป้งๆของ Orculis เพียบ ทั้งอัศวินโลหิต กรงเล็บทมิฬแม่มดกรีดร้อง แล้วก็
นักสะสมซากศพ ชื่อแต่ละคนนี่ฟังแล้วแบบน่ากลัวจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ บยอนก็เลยต้องคิดหนักเลยว่าจะไปทางไหนดี
แล้วเขาเลือกทางไหนคะ
เขามองว่าผ่านเขต 9 น่าจะโอเคสุด แม้จะต้องเฉียดเฉียดเขต 8 ที่มีนักสะสมซากศพอยู่ก็ตาม
อัสตารอตตาก็เตือนแล้วด้วยนี่นาว่าคนนี้น่ากลัว
ครับ เตือนว่าเตรียมการมาดีมาก แต่ยังไม่ทันได้ตัดสินใจอะไรเลย ก็มีข่าวร้ายเข้ามาแทรกซะก่อน
ข่าวอะไรคะ
เพื่อนร่วมทางสองคน ออเยนล็อกโรบ กับเอมิลี่เรนส์นะสิครับ
เขาเป็นอะไรไปคะ
ดันไปถูกพบที่เขต 4 หลังจากการปะทะกันครั้งใหญ่
โอ้โห แย่เลย ที่เขต4นี่มัน
ใช่ครับ เขตที่ริคาโดอยู่พอดีเลย
ยังไม่ทันได้วางแผนช่วยเพื่อนเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เกิดเรื่องอีก
ครับ จู่ๆเขต 9 ที่บิยอนอยู่ ก็โดนโจมตี
โห โดนได้ไงคะ
แบบไม่ทันตั้งตัวเลย มีซากศพถูกโยนข้ามกำแพงเข้ามา ประตูปราสาทก็เปิดออกเอง
แล้วก็มีอุกกาบาต
ใช่ครับ ตกตุ้มลงมากลางวงทหารเลย เปิดทางให้กองทัพผีดิบทะลักเข้ามา
แล้วนักสะสมซากศพก็มาตอนนี้เหรอคะ
แม่นแหละครับ อาเบสเนคราเปโต ขี่ไคเมราโฉบเข้ามาอย่างเท่เลย
แต่เห็นว่าพอเจอหน้าบิยอนแล้วไม่สู้เหรอคะ
ใช่ครับ พอเห็นว่าเป็นบิยอนนี่ท่าทีเปลี่ยนเลยนะ จากที่บุกมาอย่างมั่นใจกลายเป็นตกใจแล้วก็
หนี
หนีเลยครับ สั่งไคเมล่าเผ่นทันที บิยอนก็ไม่ปล่อยโอกาสไล่ตามติดๆเลย
แล้วก็สู้กัน
ครับปะทะกันนิดหน่อย อาเบดก็พยายามใช้คาถานะ แต่เจอบิยอนใช้ Giant Distalization ขยายร่างเข้าไปก็สู้ไม่ไหว
กำลังจะได้ตัวอยู่แล้วเชียว
ใช่ครับ แต่ แม่มดกรีดร้อง ลีลาน วีเวียน ก็โผล่มาพอดี
มาช่วยเหรอคะ
เหมือนจะมาช่วยหนีมากกว่านะ ไม่ได้คิดจะสู้กับบิยอนตรง
อ๋อ แล้วบิยอนทำไงคะ
ๆ ก็ต้องหันไปจัดการวีเวียนก่อน ขว้างขวานสกัดจนร่วงลงมาบาดเจ็บ
แล้วนักสะสมซากศพอาเบดเหรอคะ
นี่แหละครับที่มันน่าตกใจ อาเบดเห็นเพื่อนเจ็บ แทนที่จะช่วย
ทิ้งเลยเหรอคะ
ทิ้งเลยครับ หนีไปคนเดียวเลย
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย
บิยอนก็เลยเปลี่ยนเป้ามาจับวีเวียนแทน ซึ่งวีเวียนนี่แค้นอาเบดมาก
แค้นจงยอมให้ข้อมูลเหรอคะ
ใช่ครับ เสนอข้อมูลสำคัญเลยแลกกับชีวิตตัวเอง
ข้อมูลอะไรคะ น่าสนใจจัง
เธอบอกว่าเรเวนเพื่อนสนิทของเบียลอนน่ะเป็นคนทรยศ
ฮะ ราเวนเนี่ยนะ จริงเหรอคะเนี่ย
วีเวียนอ้างว่าเห็นนิมิตจากมนต์ดำ Future Poetry นะครับ แล้วก็ยังเสนอตัวว่าจะพาไปสถานศักดิ์สิทธิ์คนเถื่อนให้ แล้วก็ดักฟังเครือข่ายสื่อสารของพวก Oculus ได้ด้วย
โห ข้อเสนอนี่มันฟังดูดีเกินไปไหมคะ บิยอนเชื่อเหรอ
ก็ลังเลนะครับ แต่สถานการณ์ตอนนั้นมันก็ต้องลองดู เลยพาวีเวียนกลับไปหาเรเวนกับอัสตารอตตา
แล้วพอลองให้ดักฟัง
เท่านั้นแหละครับ ข่าวร้ายของจริงมาเลย
เจออะไรคะ
ได้ยินว่ามีผู้บุกรุก2คนที่จุด 4-7 ในเขต 4 กำลังปะทะกับเอล
เอลรหัสของใครคะ
ริคาโด ลูเชนกราครับ ผู้นำออคิวลิส
ไม่นะ แปลว่า ออเยนกับเอมิเลียกำลังสู้กับริคาโดเหรอคะ
ใช่เลยครับ สถานการณ์คือคับขันสุดๆแล้ว
แล้วบิยอนจะทำยังไง ไปช่วยก็ไม่น่าทัน
ถูกต้องครับ บิยอนรู้เลยว่าไปเขต 4 ไม่ทันแน่ เขาเลยตัดสินใจทำเรื่องที่บ้าบิ่นมาก
ทำอะไรคะ
ก่อเรื่องใหญ่ในเขต 8 เลยแหละ เผาเลย
เผาเขต8เลยเหรอคะ เพื่ออะไรคะเนี่ย
เพื่อดึงความสนใจของริคาโดไงครับ หวังว่าถ้าเขต 8 วุ่นวายมากพอ ริคาโดอาจจะหันมาทางนี้ เปิดโอกาสให้เอมิเลียกับออเยนหนีได้
เป็นแผนที่เสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ เขาสั่งให้ราเวนเตรียมการเลย ส่วนวิเวียนก็ให้คอยดักฟังข่าวต่อไป แต่มีของประกันติดตัวไว้ด้วย
ของประกัน
ยาเม็ดระเบิดที่เรเวนมอบให้ครับเผื่อวิเลียนคิดตุกติก
โห รอบคอบจริง ๆ แล้วปฏิบัติการเผาเขต 8 ก็เริ่มขึ้น
ใช่ครับ เรเวนใช้เวทมนต์เปลี่ยนน้ำแถวนั้นเป็นน้ำมัน แล้วควบคุมลมให้ไฟลามไปทั่วเลย บิยอนก็บุกทะลวง ไล่ตีพวกทหารโนอาร์คกับกองทัพซากศพที่พยายามมาดับไฟ
แล้วได้ผลไหมคะ ริคาโดหันมาสนใจไหม
ยังครับ วิเวียนดักฟังแล้วรายงานว่ายังไม่พอ ริคาโดยังมุ่งหน้าไล่ล่าออเยนกับเอมิเลียในเขต 4อยู่เลย
เอ้า ทำไงดีล่ะคะ ไฟไหม้ขนาดนี้ยังไม่พอเหรอ
บิยอนเลยต้องงัดไม้ตายสุดท้ายออกมา
ไม้ตายคืออะไรคะ
สงครามประสาทครับ เขาให้วิเวียนใช้เครือข่ายวิทยุส่งข้อความไปยั่วโมโหริคาโดโดยตรงเลย
ยั่วโมโห ด้วยเรื่องอะไรคะ
เริ่มจากพูดจาดูหมิ่นแม่ของริคาโดนะครับ
ฮะ เอาเรื่องแม่มาพูดเลยเหรอคะ แรงมาก
ครับ แล้วมันก็ได้ผลนะ
ได้ผลยังไงคะ
ฝั่งริคาโดที่กำลังไล่ล่าเอมิเลียอยู่ ได้ยินเสียงวิเวียนผ่านวิทยุจริง ๆ แต่เนื้อหามันไม่ใช่แค่เรื่องแม่ไงครับ
มีเรื่องอื่นอีกเหรอคะ
มีเรื่องพ่อแล้วก็เรื่องอัศวินกุหลาบ ซึ่งเป็นเรื่องที่น้อยคนมากจะรู้
โห ริคาโดต้องรู้แน่ ๆ ว่าวิเวียนโดนจับแล้วมีคนบงการ
ใช่ครับ เขารู้ว่าเป็นกับดักแต่
แต่ก็อดไม่ได้
ครับ ทั้งโกรธที่โดนหยามเรื่องพ่อแม่ ทั้งสงสัยว่าใครวะ รู้เรื่องส่วนตัวขนาดนี้
สุดท้ายก็เลย
เปลี่ยนเป้าหมายครับ ตัดสินใจมุ่งหน้าไปเขต 8 ทันที
โอ้โห บิยอนทำสำเร็จจริง ๆ ด้วย ล่อตัวบอสมาได้ อ๋อ แล้วก็มีภาพตัดไปที่สเวนกับลิลิตด้วยใช่ไหมคะ ที่ซ่อนตัวอยู่
ใช่ครับ ตัดไปที่เซเวนฟาราบาฟกับลิลิธมาโลเน่ที่แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าเก่าๆ ในบ้านร้าง สเวนก็คิดในใจนะว่าที่แกล้งชักเน่ะเพื่อจะได้แยกมาซ่อนที่นี่ เพราะสัญชาตญาณมันบอกว่าตู้นี้ปลอดภัยแปลก
สรุปคือ บิวยอนจุดไฟสงครามประสาทขึ้นที่เขต 8 ล่อให้ริคาโดกำลังมาหาเขา ส่วนเพื่อนๆ ก็ยังกระจัดกระจายกันอยู่เลย บางคนหนี บางคนซ่อนตัว
ๆครับ เป็นการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ การเจอกับริคาโดตรงๆนี้อาจจะแย่ไปเลยก็ได้
แต่ก็อาจจะเป็นทางเดียวที่จะช่วยเพื่อนๆได้
อาจจะใช่ครับ เป็นโอกาสเดียวที่จะซื้อเวลาให้คนที่อยู่ไกลออกไป
คำถามคือ กลยุทธ์แบบคนเถื่อนๆบ้าพลัง ทำลายล้าง ยั่วยุแบบนี้ มันจะ work จริงๆหรอคะ หรือจะพาพังกันหมด
นั่นสิครับ น่าคิดมาก
แล้วเรื่องที่วิเวียนบอกว่าราเวนเป็นคนทรยศล่ะคะ อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะ จะเป็นแค่เรื่องโกหกเพื่อเอาตัวรอด หรือว่ามันคือความจริงที่จะสร้างปัญหาทีหลัง
อืม อันนี้ก็น่าสงสัยมากครับ คงต้องตามดูกันต่อไปในการสำรวจครั้งหน้านะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ ต้องติดตามกันต่อจริง ๆ ค่ะ